นี่ นายว่าบนก้อนเมฆนั้นน่ะจะมีสมบัติซ่อนอยู่ไหม
บ้าเปล่ะ เพอเจอร์ มันจะมีได้ยังไง ก้อนเมฆอะนะมันเกิดจากการที่น้ำมาระเหยกลายเป็นไอขึ้นไปอยู่บนอากาศแล้วเกาะกลุ่มกันเป็นก้อนเมฆ
บางครั้งมันก็อาจจะมีโมเลกุลเล็กๆหรือไม่ก็โมเลกุลแข็งๆที่รวมตัวกันเป็นก้อนไม่น่าจะมีสมบัติได้หรอกหรือบางทีอาจจะมีสถานะเป็นของแข็งก็จริงนะแต่มันก็จะแบบเกิดจากมลพิษ
กลุ่มควันที่เกิดจากโรงงานอุตสาหกรรมเท่านั้นแหละมันไม่มีทางหรอกบ้าไร้สาระ
เฮ้ย นั่นไงสมบัติ เฮ้ย เฮ้ย โอ๊ย โอ๊ย เข้ายังไงเนี่ย เฮ้ย
ทำอะไรอ่ะ
จะเข้าไปข้างในไง
ก็ประตูก็เปิดอยู่ก็เข้าประตูมาสิ ปีนทำไม
อ่า เออว่ะ เดินได้นี่ว่ะ โห
นี่พวกคุณ มาทำอะไรในบ้านฉันอะออกไปเดี๋ยวนี้นะ
ก็บ้านของคุณน่ะมีสมบัติที่ฉันต้องการอยู่
เนี่ยน่ะเหรอสมบัติที่คุณต้องการอะ
ใช่เนี่ยแหละสมบัติที่ฉันต้องการมาโดยตลอด
แต่นี่มันบ้านของฉันนะคุณมีสิทธิ์อะไรเข้ามาในบ้านของฉัน
ก็สมบัติมันอยู่ที่นี่อ่ะอยากได้อ่ะ
โอ้ย จะเถียงอะไรกันนักหนาเรา สมบัติก็อยู่ในตัวนายไงชอปเปอร์
ไหนอะสมบัติ
หยิบมือถือขึ้นมาดูสิ วันนี้เราสองคนเนี่ยจะมาแข่งเล่นเกมกันนะฮะแต่ว่าการแข่งเล่นเกมวันนี้เนี่ย
โอ้
เราจะได้ของรางวัลสุดพิเศษจาก One Piece บอกว่าวันนี้แปลกตานิดนึงนะเนี่ยคือของรางวัลลิขสิทธิ์แท้จาก One Piece โดยตรงเลยนะครับทุกคนซึ่งวิธีการของวันนี้คือเราสองคนเนี่ยจะมาแข่งเล่นเกม Malt Power กันและถ้าใครที่ชนะจะได้ของรางวัลนี้ไปโอเคไหม
โอเค
แต่ว่าให้ดูของรางวัลก่อน
โอเค
ว่ามีอะไรบ้าง
ของรางวัลมีอะไรบ้างแตนแตน โอ้
ในกล่องก็จะมีนี่เลย
กระเป๋าคาดอกนะคะเท่ๆเสื้อยืดนะคะสีขาวลายลูฟี่
มังกี้ดีลูฟี่
กระบอกเก็บความเย็นเป็นลายวันพีช
มังกี้ดีลูฟี่มันเปิดได้สองฝั่งอันนี้เปิดได้
อ๋อ
ข้างล่างนี้ก็เปิดได้
อ๋อเปิดได้สอง
อันนี้แบบประมวลว่ากันน้ำไม่ให้น้ำแข็งร่วงอะไรเงี้ย
ที่เลย อืม
สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะเล่นเพียงสแกน QR Code หลังกล่องเพื่อลงทะเบียนง่ายๆนะครับแล้วหลังจากนั้นก็สแกน QR Code บนกล่องเพื่อเล่นเกม Malt Power ได้เลยฮะแล้วก็ใครที่แข่งขันติดท็อป 100 อันดับประจำเดือนก็จะมีสิทธิ์ได้รับของรางวัลลายลูฟี่ไปนะครับและของรางวัลลายลูฟี่ก็จะมีเฉพาะเดือนมีนาคมเท่านั้นนะฮะห้ามพลาดนะทุกคน
ล่าสมบัติต้องจัดโอวัลตินอืม
ล่าสมบัติต้องจัดโอวัลติน โอเคมีโอกาส3ครั้งในการเล่นนะฮะเราจะแข่งกันเพื่อให้ว่าใครจะได้ของรางวัลในกล่องนี้ไป
โอ้ มาเธอเล่นก่อนเลย
ให้ก่อนมาชมไหม
อ่ะไปชุบดาวยิงชุบ ชุบ ชุบ เขาเล่นก่อน
<laughs> โอเคอะไรก่อนเอาครับเริ่มเกมแรก
ไป เฮ้ยเฮ้ยอ๋อมันเด้งแบบนี้นะคะ
อันนี้เรามีบีมีชีวิตอยู่4ชีวิตนะครับ
ว้าวห้าแล้วอุ้ย
โดนหายไป1แบบนี้คือโดนระเบิดใช่
อ๋อ
นั่นแหละแบบนั้นแหละ
ต้องใช้ไหวพริบเลยเนี่ยมันเร็วมากอะ
ใช่ ต้องมีสมาธิสูงนิดนึงนะ
เออ
เฮ้ยล่าระเบิดเฉย
นิดนึงนะครับ
เรียบร้อย2แล้วครับตอนนี้บีได้ไป 70 คะแนนแล้ว
โอ้ ย
เธอเอา100คะแนนมาแล้ว
อีกหนึ่ง
1
มีหนึ่งชีวิตเอง
มาแล้วเหลือ1ชีวิตเหรอ
เออ
เรียบร้อยเอามาตามผมบ้างนะครับมาแล้วผมจะได้คะแนนเท่าไหร่
เอา
จึ๊บแบบนี้เราต้องกดหน้าจอเนาะ อุ๊ยตกใจนึกว่าหล่นไปแล้วเมื่อกี้ โอเคทำไมแถวนี้มีแต่ดาวนะไม่มีสมองบ้างอ๋อนี่ไงมีแล้วมีแล้ว โอ้โหโอ้ยเธอเขา41แล้วนะ เออ
ลูฟี่นายยังอ่อนหัดนะ
เฮ้ยเขาแปะ65แล้วนะ
ฉันได้98นะนายลูฟี่
เออเดี๋ยวรู้ เฮ้ยเป็น100แล้วเนี่ย
เอ้ยเร็วๆอ่ะขอสัก300ได้ไหม
เนี่ยเราโชว์เลยว่าให้ได้เท่าไหร่เนี่ย ได้ดิมากกว่านั้นยังได้เลย
เว้อ เว้อ
<laughs> เฮ้ยมันเอาจริงยากนะ
ยาก
คือเราจับจังหวะยังไม่ได้เลยอะฮะ
เร็วมาก อุ้ย195แล้วอ่ะ
โอ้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 ไกลยาวไปหุ้ยยิ่งสูงยิ่งเร็วฮะทุกคนดูดิ
ยิ่งสูงยิ่งหนาวนะครับ
เร็วมากเร็วมากโอ้ยเร็วมากเร็วมากเร็วมาก โอ้โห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 
แต่ถ้าหล่นก็คือจบนะ
ใช่หล่นคือจบแต่ว่าไม่หล่นไงประเด็น
จ้ะ
โอ้โหแล้วมันเร็วมากฮะโอ้ยมันมองไม่ทันตอนนี้คะแนนพุ่งไป 300แล้วนะฮะ
โอ้
โอ้โอ้วันนี้โอ้โอ้
โห ขอ 500 ขอ500งั้นนะ
เอาได้ดีได้ดีไม่ธรรมดาเออ ฮะฮะอุ้ยเร็วมากเร็วมาก โอ้ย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 ใจเย็นๆพักเหนื่อยก่อนพักเหนื่อย เฮ้ย
แวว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 
424คะแน
424
น
โอ้ เอออยากเล่นได้เยอะๆบ้างอ่ะ
อยากเล่นได้เยอะเหรอมันมีวิธีนะ
ยังไง
นี่ไง โอวัลติน UHT
เฮ้ย
ต้องลอง
ไอ้ย หลบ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 
โอ้
เฮ้ย
โอ้ย เออ
โอ้ ได้แล้วนี่ เป็นไง
โอ้ยได้เยอะกว่าเหรอแล้วของรางวัลนี้ก็ต้องเป็นของเธอดิ
ใช่ของรางวัลนี้ต้องตกเป็นของเขาแล้วล่ะมา
เฮ้ย
ปล่อย
เดี๋ยวเพิ่ง
ปล่อย
ขอด้วยดิแบ่งกันคนละครึ่งมีตั้งหลายอัน
ปล่อย ไม่ให้ ไม่ให้
เข้าบ้านฉันยังไม่พอเล่นไฟฉันเล่นมือถือฉันและยังกินนมโอวัลติน UHT ของฉันอีก น้อย
เปอร์ ชอปเปอร์ไปเร็วชอปเปอร์เฮ้ย ทุกคนครับ ผมว่าผมก็ต้องไปละสำหรับแคมเปญโอวัลติน X One Piece นี้นะครับมีของรางวัลลิขสิทธิ์แท้จาก One Piece โดยตรงเลยนะฮะอย่าลืมไปเล่นกันนะทุกคนและของรางวัลลายลูฟี่มีเฉพาะช่วงเดือนมีนาคมนะครับสำหรับเดือนอื่นก็จะมีตัวอื่นเข้ามานะยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับโอวัลตินยังมีรางวัลเซอร์ไพรส์ประจำสัปดาห์ให้กับทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยวผมต้องไปล่าสมบัติต่อและไปซื้อโอวัลตินต่อและอย่าลืมนะฮะล่าสมบัติต้องจัดโอวัลตินผมไปแล้วครับ
ก็จะเข้าอ่ะทำไมอ่ะบ้านหลังเนี้ยเข้าไม่ได้หรอกก็มีสมบัติซ่อนอยู่อ่ะแล้วทำไมอ่ะแล้วอยากเข้าอ่ะมีทำไมมีปัญหาอะไรไหมแล้วมันมีปัญหาอะไรไหม
เวไหนเนี่ยเดี๋ยว อันนี้แหละโอ้ยเองดีกว่า
เฮ้ย จะล้ม ก็อยากได้สมบัติอ่ะ
โอ้ ลืม